เอาเลยกันจ้ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
กินข้าวแรงพี่น้องต้มกบจ้าควันตรวจๆเลย
จ้า
สี
โอ้ยนู้นตั้งนี้เด้อ
สี
ลูกรอลูกกินก่อนก็ได้ไหม
สบายดี
นั่งดู
จะรอเลยกิน
มานั่งประจำที่
อะไรเรื่องก่อน
ครับ
สวัสดีค่ะ
แป๊บเดียวกำลังหม้อกำลังดูไปดู
นั่นแหละกินก่อนเลย
กินข้าวน้ำกันพี่น้องเอ้ยเอาเบิ่งเมนูแรงเฮามื้อนี้
สบายดีพี่น้อง
มึงจะกินข้าวลง เอาเลยครับสบายแล้ว
ใส่ระเบิดซีนเนี่ยจ้ะ
เราชิมเลยกันเนี่ย เอ้า
ค่ะ
มาฟังทำขึ้นรา
มาได้ไหม
เราชิงกินข้าวป่ะ
กินมา
ต้มกบลาบเทาจ้า
เข้ามาเข้ามา
เอาอยู่เปล่า
กินกันหลายคนเนาะพี่น้อง
กินมันเบิดเด้อมะเขือน่ะ
แซ่บ
เด็กน้อยน่ะสดลาบข้าวนั่นแหละอยากจะสดเด้อกบน่ะนี่แหละไอ้โน่มันใจบ่นกันมันอยู่ เด้อจ้า
เดี๋ยวกูดราม่าอีกแล้ว
อ้าว
มองความกิน
ง่วงของกินบ่
อืม ก็เหลือสื่อ
ก็เล่นกับพี่น้องเอ้ย ยังกระมัดรามาแม่น้องเทนอยู่
น่ะ
จะได้ผัดดราม่าแม่น้องเทนห่วงของกิน
หวงของกินถ้าแม่น้องเทนห่วงของกินน่ะทุกคนก็ได้กินต้มกบกูดอกบอกไว้ก่อน คือเราซองโลกบนะ
กินโลดกินโลดตากินโลด
อ้วนมึงอย่ามาสตอไอ้อ้วน กินได้เด้อแต่ห้ามกินขาน้อยเว้ย กินขาใหญ่ไป มึงแค่กันนั่งหนึ่งลูกชิ้นที่กระเพรา
ปลาต้มมะเขือสับปะแก่ใช่ปะ
อืม ไอ้โน่นายมาใหม่ขอด้วย
กินข้าวด้วยพี่น้อง เพื่อข้างกบข้างใน
เรื่องพาไปหวานมันจริงก็
กล้องที่อยู่ไกลใช่ไหม
เพื่อกันแล้วหนู
กำลังดูอยู่ว่าจะเข้าที่ไหน
ลาบข้าวคือมันนัวกับเราก็ได้ใช่ปะ
เดี๋ยวเรากินข้าวลูกเบิ่งมาเที่ยว
หืม บะ
ใช่ เห็นหมดทุกคน
เอาใช้รถลังนี่ค่ะ
แล้วไปว่า
บอก
อย่างละอืม
กินกับหยัง
อยากมาดูว่า
นาลาป้าไม่ใช่บอกมากินข้าวอีกวัน
นั่งหาพ่อของผม
อันเมียมันมาลงมาน่ะ
มันไม่กินมันไม่ค่อยกินกับอันนี้เนาะหลังกันมาม่า
ไปที่ไปที่ ลาโพที่ไปเลยลาโพ
ที่เขาไปไหนเนาะ
นี่แหละ มันขึ้นในสร้างซักจะมาถอดเสือโซ่คนมาสั่ง เจ๊ซองก็อดบ่ได้ก็มาถ่ายคลิป
คนพลังงานใช่ไหม
นางทำถ่าถ่ายพัวนาง
คนพลังงานจะจะลูกอยู่เทิงว่าเออ
อืม นางผมมาถ่ายทำถ่าถ่ายพัวนางคนนี้ แล้วแท้นางเลงใช่
ที่จริงที่ไหนได้ค่ะ ถ่ายตั้ง
ระดับแม่แล้วเราก็จะไม่รู้ทัน
เป็นเพียง
แบบนัวกับเราเดียวเนี่ย
กินข้าวเด้อแม่เด้อกินข้าวเด้อ อ่ะข้าวมัน
น่าอาย
มันจะเห็นเบียดยุคถึงเมื่อนะ เห็นยังไง
ไม่ขอให้เรา
มันคือว่าเมื่อเช้าเดียวลงมาขี่โน่ไปบอกสอบ
เราต้องมาเอาห้างนอกค่ะ
ไม่ต้องสอบยัง นั่งเรียกอันล่อโหลดอยู่ กูกลายไปน่ะ
โอ้ยเป็นอะไร
มึงสองคน
ข้าวกินข้าวกันนะ
บ่เห็นกูดอก
หน้าไปกับใครวะ
เอามาเห็น
มากับผู้ที่เอาของให้เราเองสองคนผู้ที่มาตัดเขา
สองคนต้องผ่าน
เอามากินลูกชิ้นกันโรงเรียนหนึ่งเด้อ
กับลุงดำ
โอ้ยนอนน่ะ
ตายไป
เดี๋ยวเริ่มเลย
มันแม่
มันปลอดสารอยู่เลย
โอ้บอดตาย
มันเป็นอ้ายมันลายมือนะปลาไหลนะมันไม่ได้เอาหัวใหม่
นอน
มันตามหัวมันกิน
มันเป็นนอนเหมือนกัน
มันสื่อมาแล้วมันลืมเอาเมื่อบอก ไปไหนกัน
ลืมมาลืมนะเฮ้ยเอ้ยนี่แหละ แค่ซื้อมาหรือใส่วะ
สวรรค์
เออมันลืมยังวะ
เจ้าเก่าเจ้าประจำ
ห้าห้า
โยนลงจากแม่จ้ะ มากินลูกชิ้นกับพ่อเนอะ
แล้วดักแด้นะกลัวไปแล้วมั้ง
กำลังนึ่งอยู่ค่ะ
เขียนน้ำกินข้าว
ดักแด้นะ
มันเกาะตอนเถื่อเลย
จิ้งหรีด
อืมงานมืดแล้ว
อย่ากินเด้อตัวในแก่มันเลยเด้อ
ลอง
อย่ากินอย่ากิน
ในแก่มันนะวะ เดี๋ยว
เอียไปบ้านที่บุ
น่าจะคิดอยู่
เดี๋ยวโพด
เพราะว่าป้าพี่มันยังได้มาเพื่อนี่ใช่ไหม
ไม่เหมือนยอมไหม
ใช่เขาบอกเอาเออไว้รถ ห่อไป
อืม
ไปให้เรา
แต่ข่าวเจ้าก็สิไปหวานแน่นสอบ
มันติดง่ายนะหมดเลยนะ ลองกินนอนเลยโน่ หยิบกบแกะครับ
ลูก เอาเราไปไปต้องข้ามให้ตัว
เห็นไงเลย
โหลดไหนยังคือแพงแฮะ หลอกมันนะ
ของโน่นนะ
ยังคือห่อหาพัน
สี่หกร้อย ไม่ได้
พันสอง
เบิดเลยมันสื่อใช้ใหม่ก็เลยหมอตัวเก่า
ซื้อยังไง
มันสื่อดูมันสื่อยังใหม่ไปเลย
เบิร์ดหาพันหักบ่ห่อบ่ บ่พยังหาคือเก่า
แล้วที่ใส่บ่อให้น้ำเนาะ ขาบัวหมกกี่บาทเองเลยนะ
อืม
ต้องกระทั่งเกิดยากจะแทงต้องต้อง
ยังกับโน้ตเขาเขาติดหนีตัวสองร้อยเขาก็ใส่ไปเลย
ต้อง
อืม ใส่แล้ว
ตีหนึ่งเรื่องเงา
มีกระต่าย
หืม
มีกระต่าย
ใส่ไหม
ไอ้ก็ข้างก็มาบางคำหรือว่าอะไร
มันมือค่ะ
หาพันได้สำนักคือว่าเป็นตาหน้า
ทำไม
มันใส่สุกมันบอก มันเป็นเตอร์พอ
เจอสหายร้อยดี
ตัวบินมานั่นอยู่บ้าง
ร้อยห้าสิบ
ฮะ
เอาบินมานำยก
บินไม่บิน
เบรกเบิกได้เรียบร้อยแล้วป่ะ
บ่ใส่
ว่า
รถมันมีเบรกแล้วมัน
มันบ่ใส่
ราคาเป็นไง
ลุงอันนี้หรือยังลุง ลุงลูกชิ้นเจ้าอันนี้หรือยัง ฮะ สีกโลดสีกโลดมันซุกอยู่แล้ว น้ำจิ้มนี่น่าจะเย็นหน่อยมันเป็นขวดนะน้ำจิ้มมันอยู่ลูกชิ้นอ่ะ
ลาบเทาน้ำมันจาง จางแต่ว่ารู้สึกจะนัวมากเลย
คุยอะไรเลยเนาะแล้วมึงใส่บางหอยบางอะไร
นัวมากๆ อืมโดดหล่นหัวหอยนะตัว
กูหอยบางอะไรเนี่ยนะ
แล้วซูบะได้กู้เนาะยังจะหายเลยข่าวสุดเนาะ
เครื่องมันยังกระหาห้าหกห้า เครื่องมันหกห้า เกี่ยวไปรับ
บางวีบ่ได้เห็นหน้าที
คือต้มกบอ่ะเฮ้ยมันมาเลยเกี่ยว
อืม
แล้วถ้าจะออกนะ
มันก็เลยมีน้ำใจมันเกี่ยวซอย
มันว่ามันเลยนะ
มีคนสนใจเสือเขียวอีกว่า น่าอยู่ในน้องคอนบ่
มังกรใช้นั่นน่ะมันทางมังกร
อืม
มันไปอยู่แล้วกระพริบ
มันมานอนบ้านบ่ นอนนานกัน
นานา อยู่แล้วกระซิบนะอยู่บ้านมัน
คือจะว่าเขาสื่องัวมาขายเขาตัวกันหน่อย ไม่ทราบ
ตามมือแล้ว
สื่องัว มาขายหมู
อืมง่วงเขา
จะเบิกหมูต้องงามเนาะ ยันมาเพื่อถามนะ
เรื่องมันก็บ่อยากคายงัวติเอื้อย
ไม่งัวค่ะ
งัวเขาบอกจะขายบอ
อืม
โน่ไปได้บ่โน่
เออเอาคายอยู่
ไม่ขายอะไร เงินจะได้เพิ่ม
เอาไปแล้วลุงเหมือนงัวลุงจอดนะมันลงเอาให้เราหกพัน ตัวที่น้องไปลงหน้าเขานะ คายมันลง เอาแต่ว่าบอกผูก
งัวตัวไหน
มันหน่อยที่ข้าวลูก มันไม่ดำบ่เนาะ ลูกไม่ดำบ่
อีดำลูกลูกหัวแดงเลย ลูก
ไปลงเขาเขาของมึงมันเนาะ
เดี๋ยวนางลองกินขาวกลางตัวแรก
เดี๋ยวเราบอกเขาเพิ่ม
อืม อืม
มากินข้าว
เสื้อมันขาดให้ไปเปลี่ยน
เรียนมาพอแล้ว
แต่ตอนนาที
ถูกแล้ว ไป
ผู้ประจำมาคุยกินแล้วซุปปลาแดกตับ
โน่มันไป
แล้วหัวมี
ไม่น่าจะมา
มันเราแซ่บปะเนาะ
ลาแล้วค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆอาหารแลงมื้อนี้
เอาไว้คือมึงอย่านะ
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
เอามะเขือ
อืมอุตส่าห์พิจิ